ผมลาออก 16 personality ออกอย่างนี้ต้องลา ผมอยากจะลาออกนะ แต่ว่าผมวานหัวหน้าหน่อยนะครับ คุณสามารถไล่ผมออกได้ไหม ผมอยากได้การชดเชยนะ
เฮ้ยว่าไงครับบอส วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกบอสนะครับอ๋อใช่ ข่าวดีสำหรับผมไม่ใช่สำหรับคุณ <laughs> ผมลาออก
ว้าว
เหลือเชื่อ ใช่เลย
ผมไม่เคยเห็นความมั่นใจในการทำงานของคนที่นี่เลย ผมจะไปในบริษัทที่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และมีคนส่งเสริมผม บริษัทนี้เพื่อนร่วมงานผมหรือหัวหน้า พวกเขาขาดวิสัยทัศน์ ทุกคนล้มเหลวที่จะมองเห็นปัญหาหรือวงเวียนของชีวิต ผมทนไม่ได้จริงๆ
ผมขอลาออก จริงๆแล้วผมอยากลาออกในลุค super bad boy แต่ว่าเหมือนลอยอังคารมากกว่า นั่นแหละ
ผมไม่เคยรู้สึกถึงการยอมรับที่นี่อ่อนแอมากในเรื่องนี้จะบอกให้ ฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะไปในที่ที่ยอมรับในตัว passion ของผม สวัสดีครับ เฮ้ย วันนี้คุณดูสบายดีนะครับ หัวหน้าผมจะเริ่มจากตรงไหนดีเรเรเรผมรู้สึกเหมือนตัวของผม โดนขังอยู่ในกรง เหมือนกับนกตัวหนึ่ง ผมอยากจะเป็นอิสระ ออกไปจากกำแพง พูดง่ายๆคือผมลาออก ใช่
ที่ผมลาออกเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมอยากอยู่ในจุดที่ผมได้ช่วยคนอื่น และผมไม่เคยได้ทำอย่างนั้นเลย
ที่ผมวางเท้าตรงนี้มันทำให้คุณรำคาญใช่ไหมอ๋อ มันไม่สำคัญหรอก เพราะผมจะลาออกแล้ว
ผมมีความในใจจะบอกคุณว่าคุณมันกากว่ะ ลาก่อนครับ
ผมอยากเห็นมากเลย วันที่ผมรุ่งเรืองในการได้เป็น CEO พอถึงวันนั้นผมจะซื้อหุ้นบริษัทคุณไปทั้งหมด เตรียมตัวไว้
ผมไม่มีเหตุผลที่ผมจะลาออกจากที่นี่หรอก ผมทำสิ่งนี้เพื่อตัวเอง ผมไม่รู้สึกมีความสุขที่นี่ โอเคไหม ผมเลยออกจากที่นี่ เพื่อจะตามหาตัวเอง
ผมเบื่อคุณมาก คุณทำให้ผมเสียเวลาไป6 ปีกว่า ผมลาออก
วงเล็บเดินออกจากห้องผมพูดเล่น ไม่ต้องคิดมากนะ <laughs> พอดีผมอยากจะลองพูดนะ ผมว่าสนุกดีนะ
ผมไม่ได้จะทำให้มันยืดเยื้ออะไรนะครับ เอาจริงๆผมว่าบริษัทนี้ขาดผมไม่ได้หรอก ที่ผมลาออกครั้งนี้ มาจากการตัดสินใจทางสมองไม่มีอารมณ์หรือความโลภมาเกี่ยวข้องเลย พอดีผมเห็น อีกบริษัทหนึ่งเขาให้เงินเยอะกว่า ผมเลยเลือกที่นั่น
สวัสดีครับ ผมลาออกครับ ผมลาออกครับ <laughs> ผมลาออกครับ <laughs>